นางเอกได้รับสมรสพระราชทาน ให้แต่งกับท่านอ๋องพิการที่ขึ้นชื่อเรื่องความอัปลักษณ์แต่หารู้ไหมค่ะ ว่าแท้จริงแล้วเขาคือบุรุษรูปงาม แถมเก่งกาจผู้กุมกำลังทหารไว้มากมาย ในซีรีส์ชายาเคียงหทัยผลงานเรื่องใหม่ของไป๋ลู่และเฉิงเหล่ยค่ะ บอกเลยแค่ชื่อพระนางก็น่าดูมากๆแล้วนะ บวกกับเรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่สร้างมาจากนิยายที่สนุกมากๆ เป็นแนวโรแมนติกดราม่า การชิงไหวชิงพริบในราชสำนัก พระนางเก่งฉลาดทั้งคู่ค่ะ ใครชอบแนวนี้ต้องปักหมุดเลยนะ คือความสัมพันธ์ของพระนางเนี่ยก็จะเริ่มจากการไม่ถูกกันไม่ไว้ใจกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นสมรสพระราชทาน เป็นการสั่งให้แต่งไม่ได้เริ่มจากความรักค่ะ พระเอกเนี่ยก็จะมาแนวเย็นชาเย็นชาโหดๆกับนางเอก แต่พออยู่ๆกันไปก็รอชมความคลั่งรักของพระเอกกันได้เลยค่ะ คือรักเมียหลงเมียขั้นสุด ก็แหมเมียทั้งเก่งฉลาดแล้วก็เข้มแข็งขนาดนั้นนะคะ คู่เนี่ยเขาก็จะได้ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ ส่วนพระเอกนะคะ พิการเพราะอะไรและจะสามารถกลับมาเดินได้ไหม เราต้องไปรอติดตามกัน เรื่องนี้ปิดกล้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไงก็ต้องอดใจรอกันอีกพักใหญ่เลยค่ะ ไหนใครรอเรื่องนี้อยู่บ้าง ถูกใจเคมีพระนางคู่นี้กันไหม หรือคิดว่าเรื่องนี้นะคะ มีความน่าสนใจยังไง ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ